อันนี้นม
เสื้อเนี้ยเราไปเห็นเราไปดูร้านที่เขาขายคนอ้วนอยู่กลางเมืองอะมะ
อืมอืม
ตัวละเจ็ดร้อยตัวละหกร้อย
ชุดหนึ่งนะ
ชุดหนึ่ง
อันนี้มันคือขายแพงกันละ
เอามันเน่าขาทิ้ง
เอา อันนี้หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์
พัน พันสองมันพูดจาไม่น่ารักนะ
พันสองพันสามใช่
มันหน้าบูดอ่ะ
แล้วเดินไปแล้วก็เดินมา
มันพูดจาไม่น่ารัก ถ้าถ้าซื้อตอนนี้เปิดบิลพันสองถ้ามาอีกเที่ยวหนึ่งไม่ได้ต้องซื้อกูก็หดแม่มาสิไม่เงินไปซื้อขนาดนั้นวะ
อืมก็ก็คุณก็ปล่อยคุณก็เอาไว้ขายไปอย่างเงี้ยคุณเอาไว้ขายให้คนอื่นไปเถอะค่ะไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
สามแก้วนะลูก อ๋อแต่มาทีละแก้ว
ใช่ค่ะ
มาทีละแก้วแล้วทีละสามหลอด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  <laughs> เอาหญิงกินเธอหิวน้ำเธอกินไป
ไม่ไม่ต้องให้คนแก่และคนชรากินก่อน
อาตาหาแล้วกูเสียศูนย์อย่างเงี้ยมากับมันนี่มันมีแต่เบรกอย่างเดียวเลยเว้ยโอ้โห
เอ้าเวลาอะไรคะหนึ่งคนพิการคนแก่และคนชราแล้วก็คนป่วยแล้วก็นักบวชที่จะได้รับสิทธิ์ก่อนเขาจัดอยู่ในคนพิการนะคะ
เออเออ อืมอืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
อืมกฎหมายพรบเขาออกมาแบบนั้นพวกที่แบบได้รับสิทธิพิเศษเราต้องให้กลุ่มนี้ก่อน
อืม เวลาไปโรงพยาบาลมันคือให้แต่พระภิกษุอย่างเดียวไม่ซี่มันก็บ่ให้
ไปไปผมแล้วนะจ๊ะ
อืมเน่าเบิดละ
ผู้ชายเริ่มมาไงผู้ชายเริ่มมาเราก็เริ่มออกลายออกอะไรเราก็เริ่มแบบเราสวยนะอะไรอย่างเงี้ยอ้าวผู้ชายเอาคนพิการนะนั่นน่ะผู้ชายคนนั้นก็คนพิการ <laughs> ก็เดินไปแขนเขาเสีย